สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ ผมจะมาวิเคราะห์หุ้นรายตัวนะ ตัวนี้คือตัว SCC นะ หุ้น ติดเซ็ตห้าสิบหุ้น งบดี หุ้นปันผล ใช้ได้ แต่ราคาร่วงนะ เราจะมาดูกันว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ เหมาะสมในการเข้าเก็บหุ้น ตัว SCC หรือยังนะสำหรับคนที่ ติดหุ้นตัวนี้เราจะมาดูกันด้วยนะครับว่า เป็นแนวที่เราจะ เข้ารับเพิ่มหรือเปล่านะเป็นแนวที่เราจะเข้ารับเพิ่มหรือเปล่าหรือเราจะ action ยังไงกับเขาดีนะติดมานานติดมาแถวแบบโอ้โห สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยหกสิบอะไรเงี้ยควร action ยังไงดีนะครับควร action ยังไงดีนะอ่ะ ก่อนอื่น ที่จะมาดูกราฟเราไปดูที่งบการเงินก่อนทำไมผมถึงบอกว่าหุ้นตัวนี้งบดีนะ อ่ะตามสไตล์ช่องเราดูกำไรอย่างเดียวกำไรโตปะ โตนะเห็นปะ จากปีหกสองมาหกสาม หกสามมาหกสี่โตไหม โตนะโตจนถึงขั้นว่า <coughs> เยอะกว่าช่วงที่ เยอะกว่าช่วงที่ โควิดมา กำไรตอนเนี้ย นะครับ กำไรต่อหุ้น สามสิบเก้าจุดสามหนึ่ง ช่วงก่อนโควิดมา สามสิบเจ็ดจุดสองเก้า กำไรสุทธิ <coughs> เพิ่มขึ้นเห็นไหม เพิ่มขึ้น นะครับ ใช้ได้นะ ใช้ได้นะ นะเห็นไหม มันขึ้นมาแบบนี้ งบดีนะครับงบดี ถามว่าปันผลใช้ได้ไหม ปันผลก็ไม่ขี้เหร่นะครับเนี่ยปันผล สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยนะ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าถือว่าเยี่ยมนะครับ ถือว่าเยี่ยมนะครับ แต่ราคาไม่เยี่ยมด้วยไง <laughs> ราคาไม่เยี่ยมด้วยเนี่ยเห็นไหม ถ้ากำไรประมาณเนี้ย กำไรประมาณเนี้ยนะ ตากำไรสุทธิประมาณเนี้ยนะ ราคาเขาควรจะอยู่ใกล้ๆกับไอ้ตัวเนี้ย ใช่ปะ มันควรจะอยู่ใกล้ๆกับไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวที่ ปีตอนที่เขา เขายังไม่เจอ โควิดอ่ะ แต่ตอนนี้มันลดลงมาไง มันลดลงมาไง นะ อืม น่าสนใจนะผมมองว่าน่าสนใจนะหุ้นตัวนี้ ไปดู ไอ เอ เอ Consensus บ้างนะครับ SCC นะ มี สิบ โบรกเกอร์ ทำการวิเคราะห์ไว้ แนะนำให้ซื้อเนี่ยหกโบรกเกอร์ แนะนำให้ถือไว้ สาม ขาย หนึ่ง นะ ขาย หนึ่ง ราคาเฉลี่ยเนี่ย สี่ร้อยสามสิบเก้า เอ้ย ใกล้เคียงนะเนี่ย เห็นไหม ใกล้เคียงบริเวณตรงนี้นะเนี่ย ราคาสูงสุดให้ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่ง บัวหลวงให้นะ ให้ไว้ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เออ น่าสนใจไหม ดูแล้วน่าสนใจนะครับ ดูแล้วน่าสนใจ แล้วก็ให้ต่ำสุดอยู่ สามร้อยสี่สิบหก นะ ซึ่งถามว่างบแบบเนี้ย มันควรจะลงไปไหม สามร้อยสี่สิบหก ไม่ควรนะ ไม่ควรนะครับ งบแบบนี้มันไม่ควรลงไป แต่ถามว่า ถ้าลงไปแล้วเราซื้อแถวนั้นได้ก็ดีนะ เพราะว่างบได้ออกมาโอเคนะครับ อ่ะ เราดูจากทั้งงบการเงินแล้วก็ทั้งโบรกเกอร์ประเมินมาเนี่ย คือ ราคาณปัจจุบันเนี่ย นะ ต่ำกว่าราคาเฉลี่ยพอสมควรนะ เพราะว่าราคาเฉลี่ยเขาให้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบเก้า ราคาปัจจุบัน สามร้อยหกสิบ กว่าบาทอะนะครับ เหลืออีกเท่าไหร่ เจ็ดสิบ ใช่ไหม ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากราคาเฉลี่ยนะ อืม ราคาเป้าหมายเฉลี่ยนะครับ อ่ะ คราวนี้ เรามาดูกัน เรามาดูกันว่ากราฟเป็นยังไงบ้างนะ กราฟเป็นยังไงบ้าง ใน time frame มัน อ่ะ เขาเป็นแนวโน้มขา ลงนะ เพราะอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะ เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า time frame week เป็นไง ขาลงเหมือนกัน นะ ขาลงเหมือนกัน อยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ time frame day ไม่ต้องพูดถึง ลงนะ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงทั้งสาม time frame นะ แต่เรามาดูกันว่า เอ้ย มันถึงเพลาแล้วหรือยังนะ ถึงเพลาแล้วหรือยังนะครับ อ่ะ เราก็มาหาแนวรับแนวต้านนะ แนวรับนี่ตรงนี้แนวรับ แนวรับ อ่ะ ไม่ใช่ แนวต้าน อืม ใน time frame week มีไหม อ่า มีแนวต้านตรงนี้ แนวรับ อืม time frame day อืม หมดละ time frame day โอเค ครบถ้วนนะครับ time frame day ครบถ้วนละ มัน week day มา ตอนนี้เนี่ยเขาลงมาที่แนวรับสำคัญ มีคนติดตรงนี้ มีคนติดตรงนี้สองละ มีคนติดตรงนี้สาม สี่นะ เอาแค่นี้พอ ถูกไหม บริเวณตรงนี้เคยเป็นโลเดิมนะครับ ณ จุดนี้ แล้วก็เป็นจุดที่รับ แล้วก็เด้งขึ้นไป จุดที่เป็น เป็นแนวต้านแล้วก็เด้งขึ้นไป เนี่ย แนวเนี้ย สี่แนว สี่แนวนะ มีคน มี มีสี่แนวแบบนี้ นี่น่าสนใจนะ น่าสนใจนะ เป็นแนวรับที่ ค่อนข้างแข็งแรงนะ ดูละ ดูแล้วเป็นแนวรับค่อนข้างแข็งแรงนะครับ อืม ค่อนข้างแข็งแรงเลย อืม แล้วก็มีแนวรับนี้อยู่ ไม่ อืม จะถึงแนวเด้งแล้วนะ เนี่ย โซนเนี้ย โซนนี้แหละ โซนแนวเด้ง โซนเด้งของเขาคือโซนนี้แหละ ใช่ไหม ลงมา แนว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีตรงนี้ นะ ถ้าเอาแบบ play safe นะครับ play safe เนี่ย รอดูก่อน บริเวณ รอดูบริเวณสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ สามร้อยห้าสิบเนี่ยคือบริเวณแนวเด้งเนี่ย นะ อืมเพราะว่าตอนนี้คือลงมาแนวอย่างอย่างที่พูดอะ แนวรับสำคัญ แนวรับสำคัญ แนวรับสำคัญตรงนี้นะครับ นะ แนวรับสำคัญละ นะครับแต่ว่าเขาอาจจะกระทุ้งลงมาต่ออีกนิดนึงเพื่อแบบว่าเฮ้ย พอเราเข้าไปรับใช่ไหม กดลงมาอีกให้เราออกแล้ว ลงมาตรงนี้ ได้นะ เราค่อยเด้งนะครับเราค่อยเด้ง นะ อืม ผมว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ อ่ะตรงนี้แหละบริเวณตรงนี้นะจากกราฟนะบริเวณตรงนี้ รับบริเวณแนวเนี้ยแนวรับที่ค่อนข้างโอเคเลยล่ะ ค่อนข้างโอเคคือ แนวสามร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยหกสิบบาทคือแนวนี้แหละ เป็นแนวน่าสนใจในการเข้ารับนะครับ แนวน่าสนใจในการเข้ารับนะโอเค เราก็ มาตี Spider Wave นะตี Spider Wave นิดหนึ่ง ตอนนี้ มีโอกาส ลงมา ลงมาแบบนี้ อันนี้เป็นแนวเด้งละ แนวเด้งละ อืมเนี่ย มีโซนนี้นะ ถ้าสามร้อยหกสิบไม่เด้งนะครับ จะมาเด้งแถวแถวสามร้อยห้าสิบเอ็ด โซนนี้แหละผมมองว่าใช้ได้แต่ว่าแบบคุณจะแบบเอาไปเซฟจริงๆเนี่ยสามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบแต่ ถ้าอ้างอิงจาก ไอ เอ เอ Consensus แล้วเนี่ยสามร้อยยี่สิบเดี๋ยวคนซื้อบานเลยสามร้อยหกสิบเนี่ยเนี่ยบริเวณตรงเนี้ย ใช่ไหม คนเขาก็น่าจะรับกันละเข้ารับกันละ ประกอบกับงบแบบเนี้ย คนจ้องอยู่แน่นอนตัวเนี้ย นะบริเวณแถวเนี้ยอาจจะแบ่งนะใช้ใช้ใช้แบ่งการเข้าก็ได้นะครับ เข้าตรงนี้ อ่ะณบริเวณตรงนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสามร้อยหกสิบเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาสามร้อยห้าสิบอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันลงมาจริงๆตัวเนี้ย ก็เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ตรงนี้ นะครับ แต่มองว่าบริเวณตรงนี้แหละ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบ เป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับเป็นแนวรับที่น่าสนใจสำหรับคนที่ติดมานะสำหรับคนที่ติดมาจาก สี่ร้อย เท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลงมาตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลงมาตรงนี้ ยี่สิบหก ตรงนี้ สามสิบสอง อืม อืม นะ ก็ไม่ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่เยอะเท่าไหร่ ขอให้แนวนี้เด้งแล้วกันนะขอให้แนวนี้เด้งได้แล้วกันนะครับดูจาก time frame ใหญ่มันก็มันก็ไม่ได้เสียทรงอะไรนะ มันเป็น sideway down นะครับ time frame week อืม อ่ะประมาณนี้นะประมาณนี้ แนวนะครับแนวนะ แล้วเป้าหมายก็สามารถสามารถหวังผลได้แนวนี้เลยนะ เราดู เป้าหมายเราเราหวังแนวแนวใหญ่แบบนี้นะครับเป้าหมายคือ แนวใหญ่แบบนี้นะ มองเป็น sideway กรอบใหญ่คือ สามร้อย หกสิบถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ คือแนวใหญ่นะแนวใหญ่นะครับแต่ว่าแนวที่รองลงมาเนี่ยคือเรามองว่า มัน sideway ในกรอบ กรอบนี้ นี่ กรอบแบบนี้ นะ เอาเป็นว่าตัวนี้เป็นจุดที่น่าสนใจในการลงทุนนะครับจุดที่น่าสนใจปันผลมี สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะราคาลดลงมา พอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับงบแล้วราคาควรควรจะอยู่แถวๆนี้สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับก็โซนนี้พอดีเลย โซนตรงนี้พอดีเลยนะครับ ถือว่าน่าสนใจนะ ถ้าตรงนี้ขึ้นไป กี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะครับนะ โอเค ลองนะครับลองไป พิจารณาดูนะครับลองไปพิจารณาดูตัวนี้ใช้ได้นะโอเควันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ